ก็สวัสดีเพื่อนๆคนครับ คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์กราฟ บิทคอยน์ กันนิดนึงนะครับ ดูซิว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอกันเลย โอเคครับ ตัดภาพมาที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ไม่ได้วิเคราะห์ตัว บิทคอยน์ มายาวนานมากนะครับ เรียกว่าเป็นประมาณเดือนหนึ่งได้นะครับ ก็ตั้งแต่ที่มาเริ่มผงกหัวนี่นะ ประมาณสักเดือนที่แล้ว เห็นจะได้นะครับ ช่วง โซนโซนปีใหม่นะครับ ก็ปลายปลายปีปีใหม่ช่วงนี้นะครับเนี่ย มันก็ตอนนั้นเนี่ยผมเองก็มองเป็นสองด้านไว้นะครับ ว่าเฮ้ยมันก็มีสิทธินะที่มันจะหล่นลงมานะครับ หล่นลงมาเรื่อยๆ จน เอ่อ จนลงมาถึงสัก หมื่นสี่พัน นะในตอนแรกนะครับ แต่ทีเนี้ยพอ ในความเป็นจริงเนี่ยมันกลายเป็นว่าตรงนี้มันยืนได้นะครับ ยืนได้ปุ๊บแล้วมันก็เบรกนะครับ ทั้ง trend line เสร็จแล้วทีนี้นะครับก็มันพุ่งขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับ ในชุดนี้เนี่ยก็เรียกว่าถ้ามองในเชิง wave เนี่ย บางทีเนี่ยอาจจะสิ้นสุดนะครับ การลงเนี่ย บวกลบนะอยู่ในโซนตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดมันยังไม่ไม่สิ้นสุดจริงๆเนี่ย มันอาจจะเป็นการลงที่ลงมาเพื่อ เอ่อมันลงมาแล้วก็มันจะมีการขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะลงลึกๆอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสมมติฐานที่พอจะเป็นไปได้นะครับ ก็คือเป็นขานี้เป็น A ขึ้น B นะครับ ลง C เนี่ย ขา C เนี่ยเป็น C ที่ค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็อาจจะยังเหมือนยังไม่จบนะครับ เนี่ยอาจจะเป็นเนี่ยขึ้นมาครั้งนี้ แล้วก็อาจจะลงกลับลงไป ลงลึกกว่าโลเดิมนะครับ ทำเป็นทรงเอ่อ ซิกแซกนะ เอ บี ซี ตรงนี้อีกหนึ่งขานะครับ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ ในโซนนี้เนี่ยก็บางคนนะก็มองว่าตรงนี้เนี่ยมันขึ้นมาเพียงพอแล้วนะ แล้วก็อาจจะทุบหล่นกลับลงไปเนี่ยไปอยู่ในโซน หมื่นสี่พัน หรือประมาณ แปดพัน นะ อยู่ในช่วงเลนจ์ตรงนี้นะครับ ก็แนวโน้มอันนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ สมมติฐานอันนี้เนี่ยก็ น่าสนใจอยู่นะครับ ตรงที่ว่า ถ้าเราวัดนะครับ ชุดนี้เนี่ยเรามองเป็น เอ่อคลื่นหนึ่งนะครับ ของชุดใหญ่นะครับ เป็นคลื่นคลื่นหนึ่งเลยนะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็วัดทั้งชุดนี้ลงมานะครับ ลงมาเนี่ยคิดว่าเออจบชุดตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะย่อมายังปิ่มๆนะ ประมาณ หมื่นห้าพัน เนี่ยก็จะอยู่ในโซน ศูนย์จุดแปด อ่า ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อาจจะ มีอีกสมมติฐานหนึ่งนะ ถ้าเกิดมันลงมาเนี่ย มันจะมีคลื่นอยู่ตัวหนึ่งนะ ที่เป็นคลื่น คลื่นหนึ่งลงสองที่มันย่อลงมาประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งนะที่แบบเออมันก็พอจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่านับตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ครบเป็นคลื่น Impulse ห้าขาเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะ ก็คือเป็นคลื่นคลื่นลงมา correct ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเออมันก็น่าน่าน่าลุ้นนะว่ามันอาจจะลงมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ตอนนี้มันขึ้นไปแล้วเนาะแล้วก็ติดอยู่แนวต้านประมาณสักประมาณอยู่ในโซน สองหมื่นห้าพัน โซนนี้นะครับ ก็มีสิทธินะที่มันจะย่อลงมา ทีนี้วันนี้เนี่ยพอในภาพย่อยนะย่อยลงไปเนี่ย ตอนนี้นะครับ เป้าของการขึ้นในรอบที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่ามันอาจจะนะ คิดว่ามันขึ้นไปพอแล้วนะครับ ถ้าเรามองตรงนี้เนี่ยนับเป็นห้าคลื่นนะ ถ้าใครคิดว่าตรงนี้สุดแล้วนะครับคลื่นใหม่ที่จะเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นคลื่นหนึ่งย่อยนะครับหนึ่งย่อยในของ day นะครับ ก็ ลองให้สัญลักษณ์มาอย่างนี้เนาะคลื่นนี้เนี่ยถ้านับอย่างเงี้ยก็เป็นคลื่นที่เป็นแบบ สาม extension นะครับ ก็เป็น สาม เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ย จะให้สัญลักษณ์ประมาณอย่างนี้นะ ตัวนี้นะครับนับเป็นศูนย์ขึ้นไปหนึ่งลงสองตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปสามตรงนี้ บวกลบไม่รู้ยังไงเนาะสี่เนี่ยไม่รู้เป็นท่าไหนนะครับ แล้วก็ขึ้นห้านะครับ อ่ามีสิทธิ์นะครับเป็นไปได้อย่างนี้นะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านะเราน่าจะจบในคลื่นสามไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ของตัวคลื่นลูกนี้นะครับ ซึ่งคลื่นลูกนี้นะพอจบสามเนี่ย เวลาให้สัญลักษณ์นะบางคนก็จะบอกว่าเออยังไม่ต้องนับเป็นหนึ่ง สาม สี่ ห้าเนาะให้นับเป็น A B C ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือคิดว่าน่าจะจบขา C เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กำลังจะฟอร์มลงมาเนี่ย ถ้าลงลึกมากเลยเนาะหลุดลงตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น A B C แต่ถ้าเป็นคลื่นสามประมาณอย่างนี้นะลงมาไม่ได้เยอะเนี่ยก็จะกลายเป็นคลื่นสี่แล้วก็วิ่งเบรกขึ้นไปอาจจะเป็นคลื่นห้านะอยู่ในโซนประมาณนี้นะครับ ที่สมมติฐานที่คิดไว้นะครับ ทีนี้ ตอนนี้นะครับก็ พอมาดูในคลื่นย่อยนะ ผมเองนะไม่แน่ใจว่านับผิดหรือเปล่านะหนึ่งลงสองตรงนี้นะครับ แล้วก็พอซูมเข้าไปนะใน สี่ เอช ก็ได้นะครับ ก็ เรียกว่าตรงนี้เนี่ยมันวิ่งไปเมื่อกี้นะเราตีฟิโบอย่างเงี้ยมันวิ่งไปถึงเป้า สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยผมเลยมองว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นจบของเวฟสามนะครับ คือถึงเป้าแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะต้องฟอร์มตัวเป็นเวฟสี่ นะครับ ทีนี้พอมาดูคลื่นย่อยนะว่าเออมันจบเวฟสามแล้วจริงๆไหมนะครับ ก็ พิจารณาตรงนี้นะ ผมคิดว่าอาจจะพอเป็นไปได้นะครับ ตรงที่ว่า ในคลื่นสามเองก็น่าจะมี ห้าคลื่นย่อยนะหนึ่งลงสอง ขึ้นไปนะทำสามตรงนี้ แล้วสี่ตรงนี้นะแล้วก็ขึ้นห้าตรงนี้อ่า สัดส่วนจะดูแบบพิลึกพิลึกนิดนึงนะแต่ว่าพอเป็นไปได้อยู่นะครับ อ่าเนี่ยนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะอันนี้คือคลื่นย่อยของคลื่นเวฟสามนะครับหนึ่งสอง อันนี้ขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ตัวนี้กลายเป็นคลื่นสามก็สี่แล้วก็ห้านะครับ ตรงนี้นะ อันนี้แบบเอาแบบมโนมโนนะว่าเออมันพอเป็นไปได้นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นคลื่นสี่ที่มันลงมานะแล้วก็ถ้าเราพิจารณาดูในโซนนี้เนี่ย คลื่นหนึ่งลงสองเนี่ย ถ้านับตรงนี้เป็นลงสองจบตรงนี้เนาะ ตรงนี้มุมมันค่อนข้างแหลมนะครับ ดูเส้นส้มนี้นะครับ มุมมันเอ่อเนี่ยมันลงมาอย่างเงี้ย น่าจะเป็นท่าซิกแซกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกซิกแซกแบบไหนนะ อันนี้นะ อ่ะ ตีว่าเป็นซิกแซกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันลงแบบแหลมลงมาเลยนะครับ ก็ มีสิทธินะที่คลื่นสี่นะครับ จะ sideway ออกข้างนะครับ ก็อาจจะถ้ากดกฎของ Elliott Wave เป็น alternate alter alternation นะครับ alternation alternation ใช่เลย เป็นเป็นคลื่นสลับนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบลงลวดๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะออก sideway ออกข้าง หรือจะออกเป็นพวกแฟลตหรืออะไรพวกนี้นะครับ การย่อเนี่ยอาจจะอยู่ในโซนที่ไม่ได้ลึกมากนะครับ เราก็มาประมาณการเบื้องต้นนะครับ อาจจะนะ อันนี้ ก็ผิดถูกก็อย่าด่ากันนะครับ อันนี้นะ ผมเลยลองตีขึ้นมานะ ในของ wave สามนะ ย่อลงไปเนี่ยมีสิทธิ์นะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับนี่นะ ลงไปแค่เป้าประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่เนี่ยอาจจะเป็น ในรูปคลื่นที่เป็น อืม ตอนนี้นะมันยังไม่ค่อยชัดชัดเจนเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะก็ ถ้าให้มองตอนนี้นะ บางทีอาจจะนะครับว่ามันก็เคลื่อนที่ได้แบบนี้นะ อาจจะไปท่านี้นะ อ่า เป็นแบบว่าเป็น elongated flat หรือเปล่า อันนี้สมมติฐานที่หนึ่งนะครับ หรือจะเป็น รูปแบบเอ่อ ซิกแซกนะครับ หล่นลงมา อืม ก็พอเป็นไปได้นะครับ อันนี้นะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยคลื่นเนี่ยมันเคลื่อนที่มาแบบ ค่อนข้างเรียกว่า เอ่อสับสนก้ำกึ่งมากนะครับ พอดูในภาพย่อยเนี่ย time frame สี่ เอช เองเนี่ย ก็อย่างที่ผมลงไปในเพจนะครับ มันก็จะมีความแบบว่า เฮ้ย มันเหมือนจะสู้ขึ้นกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิด indicator ตัวอื่นๆดูนิดนึงนะครับ ผมเองเนี่ยได้ ลองพยายามเขียน indicator ประมวลมาจาก อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ตัว Sto นะครับ เอามาใช้ประกอบนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว time frame สี่ เอช เนี่ยก็จะมีสัญญาณเป็นสัญญาณ buy ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เรียกว่ามันสู้ค่อนข้างหนักเนาะทุก indicator นะทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี Sto อาร์ เอส ไอ เนี่ยอยู่ในโซนที่เรียกว่าเฮ้ยซื้อเหอะประมาณนี้เนาะ แต่ก็มีแท่งเทียน rejection เกิดขึ้นแล้วนะครับ ใน สี่ เอช เองเนี่ยก็ มีเป็นตัวค้อนหัวทิ่มกลับลงมานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเฮ้ย ในตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่บวกลบของการกลับตัวนะครับ ถ้าแท่งแท่งถัดมาเนี่ยปิด เป็นอย่างนี้เนี่ย มันอาจจะดูแล้วคล้ายๆ evening star นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่มันจะกราฟมันจะรูดลงมานะ อืม พอเรามาวัดเป้านิดนึงนะ วัดเป้าจากยอดนะครับ เส้นมันจะเยอะนิดนึงนะครับ หล่นลงมาจุด low สุดนะครับ ในรอบนี้เนี่ยก็คือ สองสองหก นะครับ โซนนี้เนี่ยก็ จะเป็นโซนที่ไปที่ Fibo อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ พอมองรูปแบบนี้ถ้าสุดตรงนี้นะครับ มันอาจจะนับเป็นขาลงอย่างเงี้ย ขา A เนี่ยมันเคลื่อนที่เป็นห้าคลื่นนะครับ <laughs> รหัสอาจจะเป็นรหัสห้านะเนี่ยยึกยึกยึกตรงนี้นะครับ ผมเองไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นรหัสห้าหรือสามนะ ดูแล้วก็งงนะครับ เพราะว่า อาจจะไม่ไม่เชี่ยวขนาดนั้นนะ แต่ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นรหัสห้านะ ห้าสามห้าเนี่ยก็น่าจะเป็นท่าซิกแซกนะครับ โดยทั่วๆไปนะ คิดว่าตรงนี้เนี่ยพอประกอบกับตัวแท่ง rejection ตัวนี้มาแล้วเนี่ย มันก็ดูยังวิ่งไปไม่ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของทั้งชุดชุดแรกเนี่ย ชุดลงมาชุดแรกเนี่ย ก็มโนขึ้นมานะว่า เฮ้ย หรือว่ามันเป็นท่าซิกแซกวะเนี่ย ท่าซิกแซก แล้วก็ หล่นลงนะครับ หล่นลงเรื่อยๆเนาะ ซึ่งมีเป้านะ ถ้ามันเป็นออกเป็นซิกแซกจริงๆเนี่ย ก็อาจจะมีเป้าอยู่โซน โซนนี้นะ เดี๋ยววัดให้เลยนะครับ ใครฟังไม่รู้เรื่องก็ เดี๋ยวดูสรุปท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ผมก็มโนตามที่เรียนเรียนมานะครับ อ่านมานะ อ่า อ่านหนังสือมา ก็เอามาประมวลสรุปเป็นภาพประมาณว่าเป็น trade setup ประมาณว่าถ้ามันวิ่งตรงนี้ถือว่าจบแล้วนะครับ สอง สาม สี่ สี่ร้อย ตรงนี้นะครับ ก็มันควรจะต้องหล่นลงมา ถ้าเป็น normal zigzag เนี่ย ก็อยู่ในโซน สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 นะครับ อืม ใกล้เคียงนะ อ่า ใกล้เคียง ใกล้เคียงเป้าที่วางไว้นะ ตรงนี้ สอง หนึ่ง สอง ซึ่งบางทีเนี่ย มันอาจจะยังเคลื่อนที่ไม่จบนะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่า ซิกแซกของเราเนี่ย ตัวเนี้ย อยู่ในขาของคลื่น B นะครับ บางทีคลื่น B เนี่ย มันก็เป็นซิกแซกอยู่ในซิกแซกนะครับ ซึ่งภาพเนี่ยมันอาจจะออกมาอย่างนี้นะครับ ลงมาเป็น A B เนี่ย มันอาจจะเป็นท่าอย่างนี้นะครับ อ่า ท่านี้ปุ๊บ แล้วก็ C เนี่ย มันจะลงยาวลงมานะครับ ประมาณนี้นะ นี่คือจินตนาการนะครับ เวลาวัดก็จะต้องมาที่สุดขา C ตรงนี้เนาะ เนี่ย เป้ามันก็จะพอดีพอดีนะ ตรงโซน อ่า ร้อย อ่า โซนหนึ่งร้อยนะ เป็น normal zigzag เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่ง โซนโซนนี้นะครับ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เนาะ ต้องรอดูนะว่า เนี่ยรอบนี้นะครับ มันทำโลหลุด สองหมื่นสี่พัน หรือเปล่านะครับ ถ้าหลุดแล้วก็มี pullback คืนไปเนี่ย บางทีเนี่ย ไอ้ท่อนเนี้ยเป็นเป็นขา C ที่เราพอจะเล่นได้นะครับ ตรงนี้นะ เล่น short ลงมา มีการ confirm pullback อะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลบ ทั้งหมดทิ้งไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกราฟเปล่ากันนิดนึงนะครับ คือวิเคราะห์ตามสไตล์หลายๆรูปแบบนะ จะได้แบบ ดูแล้วเออมันพอเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ตรงนี้นะก็อาจจะทำทรงนะครับ ถ้าถ้าเกิดรูปแบบนี้นะครับบางทีเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงตรงนี้เพื่อที่จะมาเคลียร์สัญญาณของตัว time frame สี่ชั่วโมงนะ ให้มันดูเสียทรงนะครับ แล้วก็จะเป็นการลงที่ complete นะครับ ของตัว time frame day นะ เนี่ย ลงมาแถวๆโซนตรงเนี้ยอ่าขึ้นสี่เนี่ยก็จะจบถือว่าจบรอบนะครับ จบรอบก็คือตัว Sto เนี่ยน่าจะลงมาเคลียร์ด้านล่าง พร้อมที่จะวิ่งขึ้น wave ห้านะครับ ซึ่ง wave ห้าก็ไม่รู้นะว่าออกมาทรงไหนนะ ตอนนี้นะเรามโนกันได้ประมาณอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องดู ก็ดูภาพตรง wave สี่นะว่าจะจบยังไงนะครับ หรือว่าบางทีถ้าเกิดมันลากยาวเหมือนกับรอบอื่นๆนะครับ ก็คือลงไปเรื่อยนะ เราก็ ก็คือลงไปเนี่ยแสดงว่าสมมติฐานเราเนี่ยน่าจะผิดนะครับ เอาเป็นว่า ในตอนนี้นะ ถ้าเกิดรูปภาพอยู่ใน รูปทรงประมาณอย่างนี้นะครับ ผมเองก็ยังมองว่า เอ้ย มันก็มีสามารถมีทิศทางเป็นขาลงได้นะครับ ซึ่งท่ามันยังไม่ชัดเจนนะ ว่าเป็นท่าไหนนะครับ ทีนี้นะครับ วิเคราะห์ถ้าเกิดคนไหนที่ดูเป็นตระกูลพวก price action นะครับ หรือว่า pattern รูปแบบการฟอร์มตัวของกราฟนะ ก็ อาจจะใช้วิธีมองอย่างนี้นะครับ ว่า สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอลบอันนี้นิดนึง ดูตรงนี้นะครับว่า เดี๋ยวเอา volume profile ออกนิดนึงนะครับ เปลี่ยนสีกราฟคืนกลับเหมือนเดิมอ่า เป็นกราฟเปล่าๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าถ้าเราตีเป็น trend line ขึ้นมานะครับ เอ่อ เอาเป็น ray นะครับ ตรงนี้นะ trend line เอาขอเอาไส้ด้วยนะครับ รอบนี้นะ เพราะว่า มันแตะแตะด้วยไส้นะครับเนี่ยนะ มีความสวยงามนะครับ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ ถ้าเกิดเป็นสาย price action นะครับ ตัวนี้เนี่ยใกล้เคียงนะว่ามันเป็น head and shoulder นะ ผมไม่รู้ว่าใครจะว่าเป็นรูปแบบยังไงนะ แต่อย่างเงี้ยเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นจุดร่วมนะครับ ตรงเส้น trend line อันนี้นะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามนะที่มัน มันหลุดนะครับ หลุด trend line เส้นนี้นะ ตอนนี้มันยังเอาอยู่ตลอดนะครับ เหมือนอย่างที่คลิปเอ่อที่ผม สวดภาวนาไปในเพจนะครับ ว่าอย่าให้หลุดตรงนี้นะ อย่าให้หลุดตรงนี้นะ ขอให้ขึ้นไปตรงนี้เนี่ยอ่ะมันขึ้นมาตามเป้าที่วางนะครับ อยู่ในกล่องแดงนะ ถ้าคลิปเก่าเนี่ยมันจะอยู่มันจะมีกล่องแดงอยู่อันนะที่ผมวาดเอาไว้นะมันอยู่ในกราฟนี้นะ อ่ะเนี่ยนะ อยู่ในกล่องแดงเรียบร้อยนะครับ โซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่เอ้ยน่าสนใจว่าเป็นจุด short ที่ดีนะอ่ะเนี่ย แล้วตอนนี้เกิดแท่งเทียน rejection เนาะ ถ้าเกิดสมมติฐานมันถูกต้องนะ เนี่ยมันจะต้องหลุด trend line ตรงนี้นะ ลูดลงมานะ หลุดตัว สองหมื่นสอง หกห้าศูนย์ นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะถ้าเกิดไหลลงมาเลยนะครับ แล้วก็มีจังหวะ pull back ขึ้นมา จุดนี้นะ แถวๆเส้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น่าเข้า short นะครับ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะของคลื่น C นะครับ ถ้าเกิดเป็น Elliott Wave นะ ผมว่าจุดนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าเกิดเริ่มหลุดเนี่ย เราอาจจะเริ่มพิจารณาเป็นขา short นะครับ หรือถ้าเกิดของผมเองนะ ส่วนตัวเนี่ยก็คือเข้า position ไว้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะ เก็บเบาๆเล็กๆตรงนี้ เก็บไว้ <laughs> นิดนึงนะครับ เผื่อลุ้นนะครับว่า เอ้ย มันจะได้ได้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันหลุด confirm เรียบร้อยเนี่ย พอ pull back กลับมาเนี่ย อาจจะเข้าไม้ใหญ่นิดนึงนะ ตรงนี้นะ เพื่อวิ่งนะครับ เอาไปเพื่อลุ้นนะ ว่ามันจะออกมาในรูปแบบคลื่นที่เป็น เอ บี ซี คลื่น A นะ ของผมเนี่ย ผมให้ตรงนี้ว่า A แต่ละตรงถัดมานะ ตรงนี้ยึกยึกยืนตรงนี้ขอเป็น B นะครับ แล้วก็ลงตรงนี้ก้านใหญ่เนี่ย เป็นคลื่น C มักจะลงเร็วลงแรงนะครับ เนี่ยประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ก็อยู่กิน range นะ ถ้าเกิดอยู่ช่วงเวลาเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ เนี่ย pause ไว้ สามสี่ วันนะครับ แล้วค่อยมา take profit โซนโซนโซน C ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นโซนประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน โซนนี้นะครับ สองหมื่น ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน โซนโซนนี้เลยนะครับ คือเป้าการลงนะ เดี๋ยวต้องรอ ต้องรอให้มันเกิดชัดเจนเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราค่อยวัดกันอีกทีก็ได้นะครับ หรือถ้าจะวัดเผื่อไว้เลยนะครับ เผื่อแบบ ตรงนี้ไว้เลยเนี่ยก็ วัดตัว Fibo เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะ ประมาณ สองหมื่นหกร้อย เจ็ดร้อย อยู่ในโซนนี้นะครับ คิดว่าพอเป็นไปได้นะครับ ผมเองนะก็วางแผนเบื้องต้นไว้ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการย่อขึ้นสี่ที่เป็นแบบว่าย่อแค่ สามสิบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อจะวิ่งเป็นคลื่นห้าเนี่ยที่มันพุ่งจุดๆต่อไปนะครับ อันนี้นะ ก็โดยส่วนตัวจะประมาณนี้นะครับ ที่ผมมองไว้ โอเค ท้ายคลิปนะ สรุปอีกทีหนึ่งนะ สรุปว่าแผนของผมนะครับ ก็ด้วยหลายๆแผนนะ ด้วยหลายๆอย่างนะ ทั้ง indicator ทั้งตัว Elliott Wave ทั้งตัว Trend Line ทั้งตัว Price Action ทุกสิ่งทุกอย่างประกอบกันเนี่ย ผมยังมองตอนนี้นะว่าในภาพย่อยนะ มันน่าจะเริ่มมีสัญญาณ bearish วิ่งขึ้นไม่ค่อยไหวนะครับ แล้วก็อาจจะหล่นลงมานะ มา test ในโซน เรียกว่าเป็นโซนคลื่นสี่ของ wave สามอันที่แล้วนะ ที่ผมคิดว่าเป็น wave สามเนี่ย อยู่ในโซนนี้แหละนะ อยู่ในกรอบ สองหมื่น ถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย จุดพวกนี้นะ อันนี้อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการลงนะครับ ก็อันนี้นับอาจจะนับเป็นคลื่น A A B C หรือเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับทำเป็นคลื่น A แล้วก็เดี๋ยววิ่งเป็นคลื่น B ลง C อันนี้นะก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าคลื่น A จบไปแล้ว ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่ในคลื่น B ที่อาจจะทำท่าเป็นซิกแซกอะไรสักอย่างอยู่นะ เนี่ยอาจจะยึกยืออย่างเงี้ย ขึ้นลงขึ้นนะครับทำเป็นคลื่น B ตรงนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในโซนที่แบบว่าถ้ามันหลุดเส้น trend line ลงมาด้วยนะ จุดพวกนี้น่าจะเป็นจุดเข้าที่ดีนะครับ แล้วก็เราก็ต้อง adjust stop loss ให้ดีนะครับ เพื่อที่จะวิ่งลงมาต่อนะคลื่น C ตรงนี้ แต่ทีนี้สมมติฐานนี้จะผิดทันทีนะ ถ้าเมื่อไหร่มันทำ new high นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ หรือทะลุไอ้ตัวกล่องนี้ขึ้นไปนะครับ กล่องแดงของผมนะ ก็คือทะลุ สองหมื่นสี่พัน แล้วกัน ถ้าเมื่อไหร่ตัวกราฟเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณอาทิตย์อาทิตย์ถึงอาทิตย์หน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามันทะลุเกิน สองหมื่นสี่พัน ขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นจุดที่แบบว่า เอ้ย มันผิดรูปแบบไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ มาวิเคราะห์มุมมองของ Bitcoin ในในมุมที่ผมมองอยู่นะครับ แล้วก็การเข้า position นะ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งนะที่เราเข้าไปแล้วเนี่ย อย่าลืมตั้ง stop loss กันด้วยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไหลนะ ในคลื่นพวกคลื่น C เนี่ย บางทีช่วงบางช่วงนะมันไหลแบบค่อนข้างแรงนะครับ มันจูดแรงมากนะ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงเนี่ย ถ้าเราไม่ได้วาง stop loss ไว้เนี่ย บางทีมันไหล พอมันไหลเยอะเนี่ย เราติดลบเยอะนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โชคดีในการเทรดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม